สวัสดีค่ะ พบกับ JJufamily กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเสนอสมาชิกใหม่นะคะ แห่งบ้าน JJufamily นะคะ แห่งบ้านเจจูค่ะ พาน้องมาแนะนำตัวค่ะ น้องชื่อ น้องเจนซี่นะคะ เป็นหมาพันธุ์หลังอานนะคะ ไทยหลังอานนะคะ คุณชายบานาน่าฟ็อกนะคะ เขาจัดสรรจัดหามาให้นะคะ นะคะ สมาชิกใหม่นะคะ แห่งบ้าน JJufamily นะคะ ก็จะดื้อหน่อยๆนะคะ เพราะว่านางกัดรองเท้าเละเทะไปหมดเลยค่ะ กัดเกือบทุกคู่เลยนะคะ กัดอะไรลูก อะไร แทะอะไรนะแม่ดูสิ แทะอะไรเนี่ย ประมาณนี้นะคะ ดื้อไม่อยู่สุข มา เจสซี่มา นี่มา บุย มา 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 ขึ้นมา เจสซี่มา โอ้ มันคึกคักมากเลยนะ เจสซี่มา เจสซี่มา เจสซี่ มาเร็ว มาเร็ว มา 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 ขึ้นมาเร็ว มา เร็ว เจสซี่ มา เจสซี่ เพิ่งอยู่ด้วยกันสองวันนะคะ อยู่ด้วยกันสองวันนะ แต่ก็ฉลาดพอจะเริ่มรู้ชื่อตัวเองแล้วนะคะ หมาเจนซี่นะคะ เป็นพันธุ์หลังอานนะคะ เพิ่งแกะหูให้เมื่อวานนะคะ เขาดามหูไว้ เพราะเมื่อวานอาบน้ำให้นะคะ อาบน้ำให้นะคะ น้องเป็นตัวเมียนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ คือมือของเขานะคะ มือใหญ่สมบูรณ์ ประมาณนี้นะคะ สำหรับ JJufamily นะคะ ต้องจากลาไปกับความน่ารักและแสนสนของเจ้าเจนซี่น้อยตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ